มาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาย่างเบิ่งตลาดลานดอกจาน ว่ามีสินค้าอิหยังแหน่เนาะครับพี่น้อง ตามมาครับพี่น้อง ขนมครับพี่น้อง ขนมปิ้ง กระเทียมดอง ตอนเช้าบ่มีเวลาค้าขายของ ปลาแห้งปลาแก้วครับพี่น้อง อู้ หลายแฮง ของแห้งครับ โซนนี้ของแห้งของฝาก ปลาแห้งครับพี่น้อง เอาไปฝาก เดินทางไกลครับ ต่างจังหวัด บ่ต้องแช่ยาก ของแห้งครับโซนนี้ มี โอ้ มันแก้ว มันแก้วก็มีครับพี่น้อง มันแก้ว ดอกกระเจียว หวายครับพี่น้อง หวาย เข้ามาโซนของแห้งจะหลายครับพี่น้อง เป็นปลาแห้งหนังเค็ม <coughs>
เออ สุดยอดเลย
เขียดแห้ง เขียดแห้งครับพี่น้อง งามงาม หมากบก แมงแคง ในถั่ว นางจักจั่น แม่เป้งขั่วแล้วครับพี่น้อง สุกแล้วตัวนี้ อาหารสุกพร้อมรับประทาน ครับ ร้านเพิ่น ไข่มดแดงก็งามๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้มีแต่กองงามๆ กองใหญ่ๆ แม่เป้งก็เริ่มหลายแล้วครับ แม่เป้ง แมงแคง แมงแคงก็หลายครับพี่น้อง จักจั่นครับ แล้วก็แมงอีหยังก็เขาเอิ้น แมงจีซอน หอยขั่วครับพี่น้อง หอยขั่ว แมงจีนูน จีนูนช่วงนี้ก็จะไข่นะครับพี่น้อง ไข่ ไข่หลายๆ ในท้องเนี่ย ไปขั่ว ไปขั่ว ไปใส่แกงหน่อไม้ แข้งข้อครับพี่น้อง แข้งข้อ แข้งข้อหลายหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ช่วงเที่ยงครับพี่น้องคนลงมาซื้อของก็หลายแล้วครับพี่น้อง
แม่นั่งกอก จ้องกอกขาง
นี่ครับพี่น้องหนังเค็ม หนังเค็มครับพี่น้องหนังเค็มหนาๆ หนังเค็ม80 บาท หุ่งสุกก็มีครับพี่น้องมื้อนี้หุ่งสุกเห็ดขาว พริกบ้านดอกแค ดอกแคไปลวก หน่อไม้พร้อมแกงครับพี่น้องหน่อไม้สดเห็ดขาวเห็ดบดผักหวานครับทางนะ หน่อไม้กระปอกไว้ครับพี่น้อง ถ้าลูกค้ามาซื้อ ขายดีครับพี่น้องตลาดลานดอกจานคึกคัก นี่ครับพี่น้องกะปอม กะปอม เบิ่งครับพี่น้องไข่มดแดง เป็นจานเป็นจานงามงามพี่น้อง แมงแคง ขามเปียก ขามเปียก ครับพี่น้อง
แกะเม็ดเรียบร้อย
กล้วยก็หวานมะขามก็หวาน เห็ดครับพี่น้องเห็ด เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างดอกซ้ำกระด้งครับพี่น้องก็ไปซุป นี่ครับพี่น้องฮวก ฮวกก็เริ่มมีแน่แล้วครับพี่น้องพอได้กิน เขียดน้อยเขียดขาค่ำ แมงแคงครับพี่น้อง อาหารก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง มาลาดปลาก็จะมีปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองมีฮวกอีกคือกันครับพี่น้องฮวก ฮวกจะเป็นบีบไส้บีบขี้ออกแล้วครับพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งปลาเคิงโอ้มื้อนี้ปลาเคิง ปลาเคิงมี3ตัวครับพี่น้อง มี3ตัว บ่หลายครับพี่น้อง ไข่แป้งครับตัวนี้ไข่แป้ง ไข่แป้ง นางจักจั่น นางจักจั่นครับพี่น้องเอาไปคั่วหรือว่าใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงผักหวาน
อันนี้เอาไปให้ร้าน
หมูป่า
นางอย่าเผากองเด้อนี่
หมูป่าหมูป่า
ใหม่ๆไปให้เจ้า แล้วยังขาย
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องแมงแคง <laughs> แมงแคง ปลาแห้งครับพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็หลงสาวแล้ว
เป็นคัดใหม่วะ
โอ้ปลาย่อนนี่มีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ เพิ่นกำลังหายครับ ปลาบึกปลาตองโอ้ปลาตองก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง มีแต่รุ่นใหญ่มื้อนี้ มีแต่ของใหญ่มื้อนี้ ฮังมิ่มฮังผึ้งครับพี่น้องฮังผึ้งแล้วก็น้ำผึ้ง หน้าร้อนหน้าแล้งน้ำผึ้งจะหลายครับพี่น้อง โอ้ไข่ ไข่เป็ด
ใหญ่
ไข่เป็ดกับไข่มดแดงครับพี่น้องหน่วย สูสีกัน ใครอยากได้ไข่ใหญ่นี่ก็ต้องเอาตัวนี้ครับพี่น้องใครอยากได้ไข่น้อยก็ต้องเอาตัวนี้ โอ้ดอกกระเจียวก็ขายดี
ขายดีนะบ่ทัน
ขายดีเฮ็ดนำบ่ทัน นี่ครับพี่น้องจะมีสองสี ดอกกระเจียว
เห็นหลังส่ง